สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเนมจากสวนลุงเลิศนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวผมพามาดูแปลงใหม่นะครับ แปลงนี้เป็น แปลงปั้นไว้ปลูกทุเรียนระยะ8x8นะครับ สังเกตดูโคกที่ทำไว้นะครับ ตัวนี้ใช้รถ 6 ล้อนะครับ 1 รถต่อ 1 โคก ดินก็จะเป็นดิน สีดำแบบนี้นะครับ เมื่อโดนน้ำเนี่ยจะเป็นสีดำสวยมากนะครับ ดินดีมาก โคกก็ ระยะความกว้างของโคกก็อยู่ประมาณ อาจจะ 5 เมตรได้อยู่ประมาณครับ5 เมตรเนี่ยเส้นผ่าศูนย์กลาง ยาวลงไปนู่นเลยนะครับ ในเนื้อที่ตรงนี้อยู่ประมาณสัก 7-8 ไร่นะครับ 7-8 ไร่ ในการวางแผนไว้นะครับ เดี๋ยวสระน้ำเดี๋ยวพาเดินลงไปดูข้างล่าง ในระหว่างนี้เดี๋ยวผมจะ ไล่ระบบคร่าวๆให้ดูเผื่อใครที่อยากจะ ปั้นแปลงบ้างนะครับ ในหนึ่งฝั่งครับที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยจะมีถนนตรงกลาง ก็ฝั่งละ4 แถว ในการวางเมนก็ วางเมนใหญ่ขึ้นมาตรงนี้เลยนะครับ ตรงมาปั๊มอยู่ข้างล่างนู่นตรงขึ้นมา แล้วก็แยกซ้ายขวา เมนใหญ่ตรงนี้ในโครงการจะใช้อยู่ที่3 นิ้วนะ3 นิ้วตลอดสาย ตรงนี้ไม่มี นะครับ ตรงนี้ไม่มีท่านผู้ชมสังเกตดู กลางตรงนั้นจะแคบนิดนึง ตรงนี้จะกว้างนิดนึง ตรงนี้ที่เหลือไว้กว้างๆเพื่อที่จะเอารถ เข้าได้นะไม่ว่าจะเป็นรถ เวลาตัดลูกตัดอะไรนะครับรถเข้าได้ขนสินค้าได้นะ ขนลูกขนอะไรออกจากแปลงเราได้ ตรงนี้ก็จะวางเมนอีก ตรงนี้ก็จะมีแถวหนึ่ง วางเมนใหญ่ขึ้นมาแล้วก็แยกซ้ายขวา โดยชุดควบคุมน้ำก็จะอยู่ที่ หน้าสระอย่างเดียวเลยนะครับ มีวาล์วใหญ่4 วาล์วแล้วก็มีวาล์วเล็กแยกขึ้นต้นอีก ส่วนสูงของโคกเนี่ยก็อยู่ประมาณสัก50 เซนนะโดยประมาณ50 เซนสูงขึ้นนิดนึง ก็แปลงนี้เนี่ยดินตรงนี้ดีมากนะครับนี่ดินเดิมเนี่ยดีมากๆเลยนะครับดินที่เอามาเนี่ยก็จะเป็นดินที่ขุดบ่ออยู่ข้างล่างท่านผู้ชมดูนี่คือดินขุดบ่อนะ ดีมากเลยนะดิน ผมบอกว่าดินแปลงนี้ดีมาก นี่ สังเกตดูไม่ได้ขึ้นสูงมากนะครับในการตีโคกเพราะดินข้างล่างนี่ดี ผมต้องการให้เวลาเราปลูกแล้วระบบรากเขาเนี่ยเดินทะลุโคกลงมาให้ได้เร็วที่สุดให้ลงไปยังดินเดิมเร็วที่สุด มันก็จะตั้งต้นไวครับ น้ำไม่ขังนะครับเพราะว่าอยู่ตรงที่ เรายืนเนี่ยมันจะสูงแล้วมันจะไหลลงไปนู่นเลยนะครับเอียงลงไป เป็น ไม่มีจุดที่น้ำขังเลยนะครับไม่มีจุดที่น้ำขังเลย ตรงนี้ก็จะทำถนนตรงกลาง เดี๋ยวรอดูว่าระบบน้ำเนี่ยมันจะวางไปยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตเรื่อยๆนะแปลงนี้ อัปเดตเรื่อยๆ แปลงนี้เป็นแปลงของแม่สินนะครับ แปลงที่ท่านผู้ชมจำได้ไหมที่อยู่ในกำแพงอะที่ปลูกหลายๆต้นที่ผมมาฟื้นต้นให้นะครับ หลังจากที่แปลงนั้นมันอยู่ตัวแล้วก็คุณแม่ก็เลยให้มาขึ้นแปลงนี้ให้หน่อยนะ ก็ให้ผมมาทำแปลงนี้ให้ ดินก็ตีโคกประมาณนี้นะครับ ไม่ได้สูงนะครับ ไม่ได้สูงเพราะน้ำไม่ขังอยู่แล้ว น้ำมายังไงก็ไหลลงไปนู่นหมดเลยนะ เพราะอยู่ที่อีสานเนี่ยถ้าน้ำไม่ขังอ่ะไม่จำเป็นต้องทำโคกสูงนะครับ แต่ต้องทำนะ แต่ต้องทำไม่ปลูกเสมอพื้น ยังไงก็ต้องทำโคกขึ้นหน่อย เพื่อให้เป็นสัดเป็นส่วนนะครับ ประมาณนี้แหละนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูสระกันไหมไปเดี๋ยวพาไป ข้างล่างมีสนามไก่ชน เปิดเพลงเสียงดังมากวันเสาร์นะครับ วันนี้วันเสาร์ว่าจะแวบๆไปสักหน่อยหนึ่งนะเรามีชิงเงินรางวัลกันด้วย <coughs> ตรงนี้ก็จะทำรูระบายออกนอกกำแพงด้วย เพราะว่าเจ้าของสวนทำกำแพงไว้ดีมาก เวลาน้ำมาจริงๆ ถ้าเกิดน้ำมันล้นสระมันก็จำเป็นที่ต้องระบายน้ำออกจากแปลงนะก็อาจจะเจาะรูกำแพง หรือไม่ก็ถ้ามันไม่ไหลจริงๆ ก็คงต้องใช้ปั๊มดูดออก เดี๋ยววางระบบไว้ด้วย ดินก็ประมาณนี้นะครับ สวยๆเลย อันนี้ใช้คนทำนะครับ โคกเนี่ย เอารถมาตั้งกองเสร็จแล้วผมก็ใช้รถไถ ปรับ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 ให้มันเสมอกัน ให้มันตรงตามแถวตามแนวแล้วก็ใช้คนนะครับ ใช้คนขึ้นเอาจอบอะไรมาเขี่ยข้างบน แล้วก็ตกแต่งไปด้วยเลยนะก็จะเหลือตกแต่งสวยๆอีกรอบนึงก็คือจะเป็นตอนที่ปลูกแล้วนะครับ ตอนที่ปลูกแล้ว เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวแปลงนี้ผมจะเริ่มให้ตั้งแต่นี่เลย เตรียมแปลงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวไปยืนขอบสระเดี๋ยวผมจะไล่ระบบให้ฟังอีกทีหนึ่งตั้งแต่การเลือกต้นพันธุ์ลงปลูกการดูแลนะครับ ก็สู้นะครับ สู้ๆทำได้นะครับสระก็สวยนะครับสระก็สวยน้ำนี่แบบโอ้โหสุดยอดเลยเห็นไหมครับ ดูสระน้ำนี่ก็ทำเป็นสามเหลี่ยมตามพื้นที่นะครับ เพราะว่ากำแพงมันไปแบบนี้นี่ก็เลยต้องทำเป็นสามเหลี่ยมดูสีของน้ำเมื่อวานนี้น้องๆลงเล่นนะครับ น้ำขุ่นเนี่ยปกติมันใสกว่านี้ ใสมากใสจนมองเห็นพื้นข้างล่าง สีเขียวมรกตเลย นี่มาเดี๋ยวเราไล่ระบบกัน ตรงที่ผมยืนอยู่ตรงเนี้ย จะเป็น หน้าปั๊ม นะครับหน้าปั๊มตรงนี้เลย นี่แหละปั๊มอยู่แถวๆนี้แหละนะครับ แล้วก็วางเครื่องข้างบนนี้เป็นปั๊มไฟฟ้านะวางเครื่องบนปั๊มไฟฟ้า แล้วก็เดินท่อเมนหลัก หน้าสวนเนี่ยจาก ยาวมาเนี่ยนะยาวมาเนี่ย ผมจะใช้ท่อ6นิ้ว ครับ4 ถึง 6 นิ้วอ่ะเดี๋ยวรอดูหน้างานอีกทีหนึ่งแต่ประมาณ4 ถึง 6 นิ้วใจผมอยากได้6 นิ้วแล้วก็ ขึ้นไป ข้างบนนี้3นิ้ว2แถว ครับ3นิ้ว2แถว เป็น4โซน ครับ4โซน ก็หรือไม่บางทีก็อาจจะเดิน3นิ้ว4นิ้วตั้งแต่หน้าปั๊มเลย4นิ้วไปแล้วก็ค่อยไปลดเป็น3นิ้วข้างบนเพราะว่ามันจะต้องแบ่งแยกโซนทั้งหมดเลยนะครับต้องแบ่งแยกโซนวาล์วเราจะปิดเปิดอยู่ตรงนี้เลยทำห้องควบคุมไว้ตรงนี้ จะไม่ได้เข้าไปยุ่งในแปลงนะครับวาล์วจะอยู่ตรงนี้ นี่ แล้วก็ระบบน้ำเนี่ยจะมีเป็นหัว ฝอยอยู่ข้างบนอีกหนึ่งหัวก็คือหัวสปริงเกอร์ข้างล่างโคกเนี่ย2หัวแล้วก็ต่อ ท่อยาวขึ้นข้างบนอีกหนึ่งหัว อีกหนึ่งหัว ไว้เวลาผสมปุ๋ยผสมยาอะไรก็มันยิงข้างบนด้วยนะ ประมาณนี้แหละแปลงนี้นะครับตรงนี้ก็จะทำเป็นโคกเหมือนกันนะครับทำเป็นโคกเหมือนกันนี่ทำยาวมาเลยนะครับนี่ยาวลงมายังเหลือปรับพื้นที่ตรงนี้อีก ฝั่งโน้นก็เหมือนกันปรับพื้นที่ตรงโน้นอีกนะครับ แล้วก็น้ำทั้งหมดทั้งมวลในแปลงเนี้ยเวลาไหลมาก็จะให้มันมา รวมกันตรงนี้แล้วก็ทำเป็นท่อ ไหลเข้าที่ สระน้ำนะครับจะทำเป็นท่อ อาจจะทำสองฝั่งฝั่งโน้นก็ไหลเข้าฝั่งนี้ แล้วก็โซนนี้ จะแบ่งแยกสองฝั่งเลยฝั่งละสี่แถวเนี่ย น้ำมาตรงนี้ก็ทำเป็นท่อยาวไหลมาเรื่อยๆแล้วก็ลงสระ เต็มสระก็ไหลออกนอกกำแพง ระบบการจัดการบริหารน้ำ ก็จะอยู่ประมาณ นี้นะครับ คือมันยังไม่มีอะไรให้ได้ดูมากนะครับเพราะว่ามันยังไม่ได้ลงมือแบบนะลงปลูกลงอะไรเนาะส่วนมากคนอยากดูนู่นแหละการวิธีการปลูกก็ปลูกยังไงมันถึงจะรอดปลูกยังไงถึงจะสวยใช่ไหมคือจริงๆอ่ะผมบอกว่าหลักการสำคัญมันอยู่ที่นี้เลย การเตรียมแปลงนี่เลย นะครับเตรียมแปลงเตรียมดินนี่เลยดินดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับ เรื่องการปลูกปลูกง่ายมากนะมันไม่มีอะไรเยอะเลยนะครับการปลูกการดูแล ในช่วงเล็กๆเนี่ย โอเคครับวันนี้ก็ ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามแล้วก็รับชมกันมาตลอดนะเดี๋ยวยังไงจะอัปเดตเรื่อยๆเลยมีทำอะไรไปบ้างนะครับสำหรับแปลงนี้ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ